มานาปังนะคะ เปิดเบิ่งก่อนพี่น้องว่าน้ำแม่จ๋าจะขึ้นบ่พี่น้อง เพราะว่ามันเคยเป็น
เฮ้ยเนี่ยลืมไป
แม่นั่นแล้วแม่อัด
อันท่อข้างบนมีอันข้างฮกด้วย
โอ้ยช่างมันไม่ใช่คางคกอัดด้วย สำหรับพี่น้องจ๋าเบิ่ง ดูน้ำสิคะ โอ้โหตัวแตนตัวแตนตั้งเยอะแยะเลยลูก
แต่อะไร
แตนเหลือง
นี่นี่มันต่อคนนะ
ใช่ใช่ใช่
กบเหรอ กบลาง โอ้ยยุงก็เยอะอยู่
ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ
นี่แม่
บ่อน้ำบาดาลแม่จ๋าไม่ได้ไม่ได้ใส่เครื่องปั้นยากเลยพี่น้องก็จะขึ้นเองเลยจ้า อยู่ที่นาปังนะคะ เย็นเย็นพี่น้องจ้าเย็นแฮง เย็นมากเลย น้ำใสใสพี่น้องจ้าน้ำใสไหลเย็นจังเลยจ้า ออกเองตามธรรมชาตินะคะ น้ำใสคักใสแน่พี่น้อง น้ำใสไหลเย็นน้ำใสไหลเย็นจ้า ออกเองเลยได้พี่น้องไม่ได้ใส่เครื่องดูดเครื่องอย่างเลยได้จ้าเนี่ย เย็นสบายเลย ไม่ต้องเปลืองไฟเลยนะคะ
โอ้ย
อยู่ที่นี่นาปังค่ะ
รองเท้า
อยู่นาปังพี่น้องจ้ะ แม่จ๋าพาเบิ่งธรรมชาติบ้านๆของเฮาเนี่ยแหละพี่น้องที่นาปังพี่น้องจ้ะบ่อน้ำบาดาล ขึ้นเองเลยพี่น้องไหลขึ้นเองเลยจ้า
โอ้ย
เวลานั้นเราก็ปิดละ
รองเท้ามันจมไปได้ไงวะ
ปิดไว้ก็ไหลก็หยุดเลยจ้า
ว้าว
รองเท้าหนูเหรอ
ใหญ่อยู่ใต้น้ำ โอ้ยเปียก
<laughs>
เต็มหน้าเลย
น้ำเต็มหน้าลูกชายล่าเลย
กำลังงมหารองเท้าโอ้ยยิ่งเปียกหนักเลย
น้ำเต็มหน้าลูกชายล่าเลย เอา น้ำใสไหลเย็นน้ำใสไหลเย็น
ไม่ใช่มันลงมาข้างล่าง
เราไม่ต้อง ไม่ต้องใส่
โอ้นี่แค่
โอ้โหมันลอยขึ้นมาก็ต้องใส่